ในปัจจุบันเราทุกคนต้องยอมรับว่าอินเทอร์เน็ตกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเพื่อนเพื่อนดูจากชาร์ทที่ผมเอามาให้นะครับจะเห็นว่าที่สหรัฐอเมริกานั้นมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตถึง74%หรือ227ล้านคนนะครับที่จีนเองก็ไม่น้อยหน้ามีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตถึง298ล้านคนแต่จะมีสักกี่คนครับที่รู้ว่าเราสามารถทำรายไดมหาศาลจากอินเทอร์เน็ตถ้าเรามองย้อนกลับไปในอุตสาหกรรมการทาเงินเพื่อนเพื่อจะเห็นว่า ในปีที่ศักราช1800จะเป็นยุคของการเกษตรใครที่มีที่ดินมีที่นาเยอะก็จะย่อมเป็นมหาเศรษฐีถูกไหมครับถัดมาครับในยุค1900จะเป็นยุคของอุตสาหกรรมใครที่เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็ย่อมที่จะมีรายได้และกลายเป็นมหาเศรษฐีเช่นกันถัดมาในปี2000เป็นยุคของข้อมูลข่าวสารครับใครที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ไวกว่าก็ย่อมได้เปรียบในเชิงธุรกิจมากกว่าแต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าในปี2020ที่กำลังจะมาถึง จะเป็นยุคข,ของ global b u s i n e s s ซึ่งจะทำให้ข้อจำกัดในการทำธุรกิจลดลงผู้คนสามารถสร้างรายได้จากทั่วโลกเพียงแค่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเท่านั้นและถ้าเราจะกล่าวถึงสถิติปีล่าสุดครับในปี2010เพื่อเมื่อจะเห็นว่าอัตราส่วนของเอเชียเนี่ยมีการใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง42ของทั้งโลกนะครับและเมื่อเราดูถึงจำนวนผู้ใช้จะเห็นว่าในทวีปเอเชียนั้นมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง 825ล้านคนนะครับเราลงมาจะเป็นยุโรปคือ475ล้านคนแต่ที่น่าสนใจครับคือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตโดยเฉลี่ยของผู้คนทั้งโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราดูของ a อลเบอร์เอสเเนี่ยหรือว่าทั้งโลกเนี่ยมีผู้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ถึง28.7เป็นตะครับเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยและเพื่อนเพื่อลองคิดดูครับว่าถ้าในวันข้างหน้าผู้คนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากถึง80-90ของทั้งโลก ธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตจะกลายเป็นแหล่งทําเงินมหาศาลมากแค่ไหนนี่เป็นเพียงแค่การเก็บข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการนะครับเพราะในการเก็บข้อมูลปีล่าสุด2009มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง1,730ล้านคนนะครับและเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าหลายๆคนกลายเป็นมหาเศรษฐีจากการเริ่มต้นสร้างธุรกิจบนอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆคงสงสัยสิครับว่าแล้วเราจะเริ่มต้นทำเงินจากอินเทอร์เน็ตได้อย่างไรไง่ายๆครับขั้นแรก เพื่อนๆต้องมี Internet i d e n ิตี้ซึ่งจะเป็นการระบุถึงตัวตนของเพื่อนๆบนอินเทอร์เน็ตหลายๆคนอาจจะกําลังงงกับคาศัพท์ใหม่ที่ผมพูดถึงอยู่ใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับเพื่อนๆฟังต่อไปเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นเองเอาง่ายๆครับ Internet i d e n ไ i t y นั้นจะเสมือนบ้านครับเพื่อนๆลองนึกภาพดูครับว่าเมื่อเพื่อนๆมีบ้านหรือมีออฟฟิศเพื่อนๆสามารถที่จะทำธุรกรรมหรือว่าทำรายได้ให้เกิดขึ้นได้นึกออกไหมครับแต่สิ่งที่แตกต่างระหว่างบ้านกับ Internet Identity นั้นก็คือ อินเทอร์เน็ตอะเดนิตี้จะเป็นเสมือนออฟฟิศที่สามารถสร้างเงินให้กับเพื่อนๆได้ตลอดเวลาแม้ในยามที่เรานอนหรือในยามที่เราไม่ทํางานถ้างั้นผมจะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับในกรณีที่เพื่อนๆมีเว็บไซต์ของตัวเองเพื่อนๆสามารถที่จะทําเงินได้หลากหลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการทำรายได้จากแอดนะครับการทำรายได้จากรีเซลเลอร์หรือจากลิงก์ยูนิตนะครับแม้กระทั่งฟอร์เวดดิ g งก็สามารถทารายได้ได้หรือการทำรายได้จาก a อฟเฟอร์เอทหรือสุดท้ายครับที่เราคุ้นเคยกคันคือการทำรายได้จากการแชร์ลิง นะครับการแบ่งปันกันซึ่งรับรองครับว่าการทําเงินในแต่ละวิธีนั้นผมได้เตรียมบทเรียนออนไลน์เอาไว้ให้กับเพื่อนๆได้ศึกษากันอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆเข้าใจถึงพลังของอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริงเพื่อนๆจะรู้เลยครับว่าเรากําลังสร้างเครื่องจักรการทําเงินที่ไม่มีวันพักผ่อนเพราะมันจะทําเงินให้เรา24ชั่วโมงต่อวัน365วันต่อปีทําให้เพื่อนๆได้รายได้แบบอัตโนมัติไปตลอดนะครับดังนั้นถ้าเราจะเริ่มต้นล่ะเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างที่แน่ๆเลยครับ สิ่งที่เพื่อนๆขาดไม่ได้นั่นก็คืออินเทอร์เน็ตแอดเดรสและไอเจ้าอินเทอร์เน็ตแอดเดสนั้นควรประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะผมจะยกตัวอย่างที่สาคัญสำคัญให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Personal Domain สิทธิ์ในการใช้โดเมนส่วนตัวของคุณเอง Personal w e b ว็บไซต์เว็บไซต์ส่วนตัวของเพื่อนๆเ,เอง Personal Email Address อีเมลส่วนตัวของเพื่อนๆเ,เองนี่เป็นสิ่งสําคัญมากนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคงเคยใช้ฟรีอีเมลไม่ว่าจะเป็นของ Hotmail Yahoo หรือ Gmail นะครับและผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางท่านเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาที่ว่าเราไม่ได้ล็อกอินเข้าไปในอีเมลนานๆอีเมลแอคเคาน,นั้นถูกลบทิ้งหรือเราใช้ตามปกตินี่แหละแต่อยู่มาวันหนึ่งมันเกิดเข้าไม่ได้โดยมีการอ้างว่าแอคเคานี้ผิดโพลิซีนั้นโพลิซีนี้นะครับซึ่งผมขอถามจริงๆครับว่านั่นหรอครับคืออีเมลของเพื่อนเอ,นอย่างแท้จริง อีเมลของเพื่อนอย่างแท้จริงคืออีเมลที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเพราะว่าในการทำธุรกิจในการสร้างรายได้แบบอัตโนมัตินั้นเพื่อนๆจำเป็นที่ต้องรับข่าวสารตลอดจูกไหมครับเพราะว่าเพื่อนๆกำลังได้เริ่มต้นทำธุรกิจอย่างแท้จริงและที่สำคัญครับในยุคนี้เราจะขาดไม่ได้เลยคือ p e r s o n a l b l o อกเราได้ก้าวเข้าไปสู่ในยุคเว็บ2.0และกำลังจะก้าวไปสู่ยุคเว็บ3.0แล้วนะครับดังนั้น Personal บ l o อกถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งในอินเทอร์เน็ตแอดเดรสที่เพื่อนๆควรจะมีนะครับ เมื่อเพื่อนๆมี Personal Domain Personal w e b s i ็บซต์แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเริ่มต้นสร้างรายได้ในรูปแบบที่เราเรียกว่า Automatic Single s t ตรีมอินค m มนะครับจะเป็นรายได้แบบอัตโนมัติในช่องทางเดียวที่จะเข้ามาผ่านเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับซึ่งขั้นตอนในการสร้างรายได้แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าง่งายมากๆครับเพราะเรามีหน้าที่ในการทำเพียงแค่3ขั้นตอนเท่านั้นคือขั้นตอนแรก c r ี a t e เว็บไซต์นะครับหรือสร้างเว็บไซต์ผัดมาครับ Create a d นะครับสร้าง a d ขึ้นมา และก็ Gene r a t e u ย p ครับสร้าง u ู p เกิดขึ้นกับเว็บไซต์นั้นหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเว็บไซต์ในการทำเงินให้กับเราครับซึ่งทั้งสามขั้นตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเ e ียนเว็บไซต์ create a ดหรือ Gen e r a t e u ย p ผมเองก็ได้มีการเตรียมบทเรียนออนไลน์ให้กับเพื่อนๆเราเช่นกันนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนต้องการสร้างรายได้บนอินเทอร์เน็ตอย่างแท้จริงเพื่อนๆสามารถที่จะศึกษาได้จากวิดีโอออนไลน์ต่างๆของผมได้เลยซึ่งตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเริ่มตื่นเต้นกับการทำเงินแบบอัตโนมัติ แต่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันจะเห็นผลตอบแทนที่ช้าหรือเปล่าเพราะว่าการสร้างรายได้แบบอัตโนมัติซิงเกิลสตรีมอินคัมเนี่ยจะเป็นการสร้างรายได้แบบอัตโนมัติที่ค่อยๆสร้างรายได้ไหลเข้ามาเรื่อยๆดังนั้นผมจะบอกว่ายังมีอวิธีหนึ่งครับที่ทําให้เพื่อนๆได้รายได้อย่างอัตโนมัติและได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นคือการขยายสาขาครับไม่ผิดครับ ลองคิดง่ายๆเหมือนกับเวลาที่เพื่อนๆดาเนินธุรกิจและกิจการของเพื่อนๆสามารถทํากําไรได้เพื่อนๆย่อมอยากที่จะขยายสาขาเพื่อให้กิจการของเพื่อนๆนั้นจเจริญเติบโตและทาเงินได้มากขึ้นใช่ไหมครับนั่นแหละครับเราเรียกการสร้างรายได้ในรูปแบบนี้ว่า Automatic Multiple Stream i n c ค m มนะครับอย่าลืมนะครับว่าเรามีอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นตัวช่วยผ่อนแรงทําให้เพื่อนๆสามารถขยายสาขาธุรกิจได้ง่ายและรวดเร็ว เพราะว่าธุรกิจและรายได้ของเพื่อนเพื่อนั้นเกิดขึ้นในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดถูกไหมครับทีนี้เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับว่านี่คือการทําเงินแบบอัตโนมัติอย่างแท้จริงไม่ใช่งานขายสินค้าหรืออาหารเสริมอย่างที่เพื่อนเพื่อเคยเจอกันผมอาจจะบอกได้ว่าวิดีโอนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนเพื่อนเลยก็ว่าได้เพราะเพื่อนๆกําลังได้รู้จักเส้นทางการทําเงินที่หลายๆคนทั่วโลกยังไม่รู้จักมาก่อน ที่สําคัญครับเพื่อนๆสามารถเริ่มต้นสร้างรายได้วันนี้ได้ฟรีซึ่งผมจะมีโบนัสพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ตั้งใจจริงจังนะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นบูปริ้นแผนแผนการทำเงินนี้แล้วเพื่อนๆท่านใดที่พร้อมและอยากเรียนรู้การทำเงินแบบอัตโนมัติเพื่อนๆสามารถเริ่มต้นได้โดยคลิกที่ลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ